สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ 16 มีนาคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,667.92 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 23.56 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 1.43% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 78,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ธนาคาร ค้าปลีก การเงิน ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ICT ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มการแพทย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ Delta บวกขึ้นมา 6.03% KCE บวกขึ้นมา 9.57% HANA บวกขึ้นมา 6.74% ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นการ rebound กันขึ้นมาตามดัชนี Nasdaq ที่เมื่อวานนี้ฟื้นตัวขึ้นมาได้แรง อีกทั้งหุ้นต่างๆเหล่านี้ราคาในช่วงก่อนหน้าก็ปรับลงไปค่อนข้างมากแล้ว ก็เลยมีแรงซื้อกลับกันเข้ามา ทางด้านของ SVI ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.67% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ายอดขายในปีนี้น่าจะขึ้นทำนิวไฮได้ ทั้งต้นทุนก็ยังอยู่ในระดับต่ำ หลังจากที่มีการซื้อกิจการ Tohoku Solution เข้ามา ทางด้านของ THG วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.54% ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 นี้กำไรนั้นจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ก็ได้แรงหนุนมาจากรายได้จากการรักษาแล้วก็การตรวจโควิดยังคงเข้ามาหนุนอยู่ ทางด้านของ Ford Corporation ราคาหุ้นวันนี้ยังคงปรับขึ้นได้ต่อเนื่องบวกขึ้นมาอีก 9.01% ก็มีการตั้งเป้าจะขยายตู้เต่าบินให้ได้ 20,000 จุดภายใน 3 ปีนี้ ทางด้านของ Workpoint วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 9.44% ก็รับข่าวจากการที่ทางด้านของ Major นั้นเข้ามาถือหุ้น Workpoint เพิ่มเติม ซึ่งก็จะมีการผลิตคอนเทนต์เพื่อป้อน Netflix เข้ามา ทางด้านของ ILINK วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.02% ผู้บริหารนั้นก็คาดว่ากำไรในปีนี้จะขึ้นทำนิวไฮ ส่วนไตรมาส 1 ปี 65 นี้ก็เตรียมที่จะประมูลงานมูลค่ากว่า 5,000 ล้านบาท ทางด้านของ AH วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.53% ก็มีการคาดการณ์กันว่าผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 นี้กำไรนั้นจะขยายตัวขึ้น Q on Q แล้วก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างโดดเด่นและก็ชัดเจนในไตรมาส 2 ปี 65 นี้ ทางด้านของรามวันนี้บวกขึ้นมา 5.41% ก็ทางด้านของบริษัทนั้นมีการประกาศจ่ายเงินปันผลในอัตรา 20 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็จะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 28 มีนาคมนี้ ทางด้านของ RBF ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.16% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะฟื้นตัวได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ BKD วันนี้ราคาหุ้นขึ้นแรงชนซีลิ่งบวกไป 29.31% ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในปีนี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งมีแบ็กล็อกสูงกว่า 1,500 ล้านบาท ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ EE วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 14% ด้วยกัน หลังจากที่บริษัทนั้นมีการประกาศเพิ่มทุน 3,580 ล้านบาท ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มทุนแบบ RO แล้วก็จะมีการแจกวอร์เรนต์ด้วย โดยเงินส่วนหนึ่งนั้นจะเอาไปซื้อบริษัทที่ดำเนินธุรกิจการค้าแล้วก็ผลิตกัญชง ก็วงเงินกว่า 650 ล้านบาท ทางด้านของ VNG วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.90% เพราะว่าขึ้นเครื่องหมาย XD ที่หุ้นละ 30 สตางค์ ทางด้านของสบายเทคโนโลยี วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.77% ส่วน TRC นั้นวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 4.55% ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้น 2 หุ้นนี้ก็ปรับกันขึ้นไปได้แรง ซึ่งเมื่อลองเช็คข่าวดูแล้วก็ยังไม่มีประเด็นลบอะไรที่มีนัยสำคัญแต่อย่างใด ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ